ขบวน 637 นะครับ น้ำมันดิบนะครับ สวนกับ 632 นะครับ บึงพระแม่น้ำนะครับเฮ้ย บึงพระแหลมฉบังนะครับ 632 โอ้โหสวนกันที่แสนสุขนะครับผม โอ้โห632 นะครับ บึงพระแม่น้ำนะครับ แต่มาแหลมฉบังนะครับ สวนกับ 637 นะครับ ที่แสนสุขนะครับ โคตรสวยนะครับผมวันนี้ คุ้มนะครับ